เขาจะได้รับความอบอุ่นไปด้วยนะครับ ภาพของคนเก่าแก่โบราณว่า สุมแล้วไล่ยุงนะครับ ห้าโมงยี่สิบสองนาทีแล้ว ฝนรินนะครับ จะเอาแกะเข้าคอกเร็วในวันนี้ จุดไฟนะครับ ทำพิธีไล่ยุง แค่ทำเป็นพิธีนะครับ ข้างในสุมหญ้าไว้ละ เดี๋ยว เอาขี้แกะ ไปสุมสักหน่อย นี่ การสุมไฟนะครับ ถ้าเอาขี้วัวหรือขี้แกะมาทับ แบบเนี้ย มันจะช่วยให้ ไฟไม่ลุกนะครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือมันนานได้หลายชั่วโมง ก็เป็นหนึ่งในความเชื่อนะครับของคนเก่าแก่โบราณว่า สุมแล้วไล่ยุงนะครับแต่ไม่รู้จะไล่ได้จริงหรือเปล่า ก็ทำเป็นพิธีนะครับ ทำเป็นพิธีพิธีไล่ พิธีสุมไฟไล่ยุงครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะ ที่คิดว่าจะได้ ก็คือ ความร้อนนะครับในกลางคืน เด็กๆนอนแล้วก็เขาจะนอนล้อมกลางคืนเขาจะมานอนล้อมอยู่ในเนี่ย เขาจะได้รับความอบอุ่นไปด้วยนะครับ สังเกตดูแล้วนะครับว่ามันไม่เขาไม่ไม่มีอันตรายจากไอ้ไฟที่เรา สุมนะครับอาจจะ กังวลเรื่อง โรคปอด แต่ก็ยังไม่เคยเจอเคสนะครับ แต่ว่า ไอ้ไฟที่มันเป็น ที่เราสุมเนี่ยไม่มีอันตรายต่อเขาเพราะเขาจะรู้ว่ามันร้อนนะครับเขาก็จะไม่ไม่เข้าใกล้ พอไฟเริ่มมอดเขาก็จะมาล้อมวงนอนนะบริเวณนี้ ประโยชน์ที่ได้จาก กองไฟกลางคืนนะครับ นี่เดี๋ยวรอให้ควันจางนะจะเอาเข้า ฝนตกกินหญ้าไม่รู้อิ่มหรือเปล่าไม่ได้ตัดหญ้านะวันนี้ ก็จะสุมให้ประมาณนี้นะครับไม่ สุมเยอะเท่าไหร่ก็ก็ยิ่งดีเพราะว่าความร้อนมันจะโดนอบนะ เหมือนเราเผาถ่านครับถ้ายิ่งมีฟืนอยู่ข้างใต้นี่อุ่นนานนะ นี่กลางคืนจะใช้โปะนะใช้ขี้แกะโปะ ตอนเช้าจะไม่โปะตอนเช้าจะสุมใช้หญ้าเปียกโปะนะครับ เพราะว่าต้องการควันแค่ ประมาณชั่วโมงเดียว ตอนเช้าจะไม่จะไม่ใช้ขี้แกะกลางกลางคืนจะใส่ ขี้แกะไปด้วยนะครับ อันนี้ก็มาพักแล้ว เด็กหญิงสองเมษาไอ้สองกันยาเธอหิวนมใช่ไหมเนี่ยวิ่งมาหาตลอดเลยเนี่ย ใครหิวนมใช่ไหมใครหิวนมใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปชงนมก่อน ไป คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปชงนมให้เด็กน้อยก่อน โอ๊ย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 อย่ามากวนสิ หิวนมเหรอ หิวนมเหรอบ๊ายบาย